บ๊ายบายหน่อยน้องตอง ไปแล้ว คู่กัน นี่ครับขอฝากช่องด้วยครับ FC
นี่ นี่ มาถึงฝากช่องเลย
ต้องฝากนะลุงจิมมี่
เอาผู้ใดคือฉลาดแท้มาตั้ง
ช่องใหญ่ๆเนี่ย
โอเคครับ
เนอะ ผู้ใดคือปึกแท้ เอาเสียบเอาหูนี่แล้วก็แล้ว
เอาที่เราก็
เอาเชือก
เจ๊มาหูมันสูงโพดเดี๋ยวมันท่านั้นหักแหละ
ผู้ใดคือเอามาตั้งใกล้เนี่ย
ช่วงนี้
ไปเรียนครับ
ไปเรียนพิเศษ
ครับผม ครับผม
บันทึกหรือเปล่าเนี่ย
บันทึก
บันทึกก็บันทึก <laughs> ต่างคนต่างบันทึกกันมันจะโดนนี่นะนี่นี่
บันทึกสิ <laughs> โอ้โห ก็ขยับออก
<laughs> นี่ ไปเรียนที่ไหนครับ
ก็ที่นี่แหละกุด
คุณเลือคำ
ครับกุดเลยครับ
เรียนพิเศษนะ
ครับผม
วิชาอะไรครับ
อ๋อก็ตอนนี้ก็วิชาภาษาไทยก่อน
กี่โมงไปรับเนี่ย
ก็เที่ยงครับ
เที่ยงไปรับเนี่ยจะเที่ยงแล้วนะนี่
ครับ ครับผมก็รอให้เที่ยงก่อน
ก็ฝาก
ครับ
FC นะที่ถามหาน้องตองนะไม่ได้ไปไหน
ครับผม
แต่เนื่องจากว่าน้องเขาก็มี เรียนพิเศษนะเรียนพิเศษลุงหว่างไปส่งทุกวัน ช่วงนี้
ครับก็ครับครับ
เสาร์อาทิตย์แหละ
ก็ เสาร์อาทิตย์ก็ต้องไป
โอ
ถ้าเสาร์อาทิตย์นี้จะเป็นช่วงบ่ายสอง
้ บ่าย 2ถึง4 โมง
ก็17 นาฬิกา
โอ้5 โมงเย็นโอ้อ่ะน้องตองสู้ๆนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม ลุงหันมาแล้ว เสียงอะไร
หืม
เสียงอะไรมาจากไหน
อืม
นี่
อืมไปรับรางวัลก่อน
พ่อขึ้นไปไหนมาเดี๋ยว
<laughs>
มาแต่ไหน
เดี๋ยวไปรับรางวัลแล้วจะไปซื้อนั่นอยู่เดี๋ยวแอดชัยเขารอ
ผมมาแต่ บ้านกกอกโอ้ทำไม
โอ้ขี่รถเล่น
พี่พ่อพูดดีๆเห็นขึ้นไลฟ์สดอยู่ว่าอะไรนะ โอ้อาโนมาแล้วเว้ย อาโนสวัสดิ์เล็กหวางมาแล้ว โอ้ โอเคครับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ครับ โอ้ต้องกดไลค์แล้วล่ะ วันนี้ต้องกดไลค์แล้วล่ะ ช็อตเด็ดเลย โอเคครับ ลืมกดติดตามนะครับ TP Coffee TP โกโก้ครับครับครับ อันนี้ตัวขวบมาเลย สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทั่วโลกนะครับ ตอนนี้นะครับทุกท่าน เรามาต่อกันเลยครับ คลิปที่สอง อยู่กับนะ อาโนสเวสเนกหว่างนะครับ
มาไงพี่บาง บางไหนครับ
เออแหกขวา
เอามาตอบแบบพนานุลูกว่างไอ้ลูกเกม ครับผม ตอบแบบท่านนู่นน่ะครับผม
เอาเนี้ยมาตอบแม่
ขอคอร์สบอลหน่อย
มาตอบให้แน่จ้า
ตอบสดๆนะครับ ตอบเน้นๆนะครับ
ตอบให้น้องแน่ หมอนบักจกนะ
ฮะ เออ
มาแบบเมตรมาให้หน่อย
เอายังก็
แบบเมตรน่ะ
แบบเมตร
เบิร์ดแบบเมตรบ่มี แบบ2 เมตรเลย
ซ่อนเลยบ่ลุง
เอาตัวนั้นผมมาใส่เลยเนาะ
ฮะ
เร็วเร็วจะทำหลายความ เฮ็ด
ของใครของลุงว่างวะเนี่ย
ยังอยู่ พอดีแบบปะ ปล่อยแล้วบ่ ตามดาบออกแล้ว เล็กแหลมจับออก ครับผมบัตร ยาว
เข้ามา ก็
เข้าไปทางร้านกาแฟ
ต้องใช้เวลานะคะ1 เดือนนะคะถึงจะสามารถให้รถ ขึ้นมาได้ ขึ้นมา สามารถ ออกที่ลานตรงนี้ได้นะคะประมาณ 5-6 คันเนาะ แบบนี้นะคะก็จะเป็นที่แบบจอดรถได้ประมาณ 5-6 คัน แต่ว่าต้องใช้เวลานะคะ1 เดือนขึ้นไปนะคะถึงสามารถ รถถึงจะขับขึ้นมาได้นะคะ
หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องเอาแบบออฟเพิ่มออกไปอีก
บ่ต้องกลัวขึ้นมาบ่ต้องกลัวขึ้นมา กำลังไล่แต่งลงไปอยู่
โอ้ มากูขอกันหน่อยนึงวะ
จะไปเล่นใส่เล่นใส่ ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง มีแบบอยู่ ครับผม ครับ
เอาตีแบบก่อนเลย นี่แม่ตูมันมีแทงไหม อะไรแม่
โอ้ยเครื่องดับ เดี๋ยวถ่ายให้ใหม่แล้ว